สวัสดีค่ะ กระต่ายเงาจันทร์ขอแวะมาประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนิยายเรื่องทัณฑ์ลิขิตตอนนี้ ทางช่องเปิดให้จองในแบบรูปเล่มทำมือแล้วนะคะ ในราคาชุดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่งลงทะเบียน ซึ่งในชุดเนี่ยจะมีของแถมให้ด้วย คือที่คั่นหนังสือเป็นลักษณะของขนนกโลหะสีทองนะคะ และก็ที่คั่นรูปปก โปสการ์ดรูปปก และโปสการ์ดรูปไพ่ Six of Cups ซึ่งเป็นไพ่ใบสำคัญนะคะ ระหว่างพระนางของเรา เปิดให้จองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ เราจะจัดส่งหนังสือให้ภายในปลายเดือนกันยายน ท่านใดสนใจสั่งจองนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนสาย อีบุ๊ก นะคะ ทางเราน่าจะวางจำหน่ายนะคะ ได้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ อาจจะเป็นหลังวันที่ ยี่สิบ หน่อยนะคะ ส่วน audiobook ก็จะตามไปเช่นกันค่ะ อย่างไรทางกระต่ายเงาจันทร์และทีมงานขอฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใครพร้อมแล้ว ไปสนุกกับความแค้นของคุณชายธีรภพในทัณฑ์ลิขิตกันได้เลยค่ะ ทัณฑ์ลิขิต ตอนที่สิบสอง เป็นรุ่นน้องที่อังกฤษเหรอจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะคุณหญิง ไหมเป็นรุ่นน้องสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะ ท่วงท่าอ่อนน้อมหากยังคงดูงดงาม หญิงสูงวัยอดนึกชื่นชมเธออยู่ในใจไม่ได้ แล้วเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะจ๊ะ สุดาทิพย์เอ่ยถาม หล่อนใคร่อยากรู้นักว่าเด็กสาวตรงหน้าตระกูลสูงส่งจากไหนกัน คุณชายธีรภพถึงอยากควงออกงาน คุณพ่อไหมเป็นแค่นักธุรกิจธรรมดาค่ะ ส่วนคุณแม่เป็นเพียงพนักงานบริษัทเท่านั้น ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรค่ะ แม้เธอเลี่ยงการเอ่ยชื่อสกุลบุพการี ทว่าในหน้ายังคงประดับยิ้มอยู่เสมอ หนูไหม ทำงานในเครือ ซี ที จี เหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ ไหมเป็นนักทำนายไพ่ยิปซีค่ะ เธอตอบคุณหญิงรจนาด้วยเสียงฉะฉาน หากยังคงความอ่อนหวานในที หญิงสาวภูมิใจในอาชีพของตนเองไม่ว่าสังคมจะมองอย่างไร หมอดูไพ่ยิปซีน่ะเหรอ เสียงเอ่ยหยันดังขึ้นจากสุดาทิพย์ อาชีพแบบนี้มันจะไปแน่นอนมั่นคงได้ยังไงล่ะหนู หล่อนยังคงสาดคำปามาสมาไม่หยุด มั่นคงหรือไม่มั่นคง ไหมวัดได้จากสิ่งที่ไหมได้รับค่ะ ทุกวันนี้ไหมมีความสุขกับสิ่งที่ทำ และนั่นคือความมั่นคงทางจิตใจสำหรับไหมค่ะ เหตุผลของหญิงสาวสร้างความประทับใจไม่น้อย แต่ไม่ใช่กับหญิงที่จ้องคอยจะค่อนขอดไม่เลิก แต่ฉันว่า ผมเห็นด้วยนะครับ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นแทรกจังหวะสุดาทิพย์ ร่างสูงโปร่งของเตโชโดมเดินเข้ามาหยุดด้านข้างไหมฟ้า อาชีพไหนก็ตามเนี่ย ถ้าขับเคลื่อนด้วยความสุข ผมว่านั่นคือมั่นคงไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ อาชีพคุณไหมเนี่ย ไม่ว่ายุคสมัยไหน ความต้องการไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในสังคมไทย แล้วอาชีพอย่างคุณไหมนี่ไม่ใช่หรอครับ ที่เวลาใครอยากรู้อนาคตก็วิ่งแจ้นมาหาเธอ จริงไหมล่ะครับ แหมแหมคุณเต แต่มันจะไปสร้างเงินสร้างทองเท่าไหร่กันเชียวล่ะคะ ดูดวงครั้งละเต็มที่ก็แค่หลักร้อย หมอดูแม่นๆสมัยเนี้ยต้องพวกเกจิอาจารย์ หรือพวกหมอดูตาทิพย์ในต่างประเทศนู่นละค่ะ สุดาทิพย์พูดหัวเราะในน้ำเสียง คุณหญิงรจนายังคงยืนดูสถานการณ์อย่างเงียบๆ ดังอยากรู้ว่าใครจะเผยธาตุแท้ออกมา อย่างนั้นล่ะครับ แต่ผมว่าชุดที่คุณไหมใส่มาวันนี้เนี่ย ราคาเนี่ยน่าจะเท่ากับเครื่องเพชรทั้งตัวของคนบางคนในงานได้เลยนะครับ ชุดแบบนี้ร้านระดับกลางที่ไหนเขาก็ตัดเหมือนกันล่ะค่ะ เออคุณเตคะ หญิงสาวไม่อยากให้เตโชดมต้องมาเดือดร้อนแทนเธอ แต่คงไม่ใช่ชุดที่ผมซื้อให้ เสียงดังกังวานเรียบ หากฟังดูทรงพลัง หยุดคำพูดของหญิงปากมาก ทั้งวงสนทนาและแขกรอบบริเวณ ต่างหันความสนใจมายังร่างสง่าสูงใหญ่ ในชุดสูททีพีซภูมิฐาน ด้านหลังคือบอดี้การ์ดสองนายที่ตามดูแลอยู่ไม่ห่าง พี่ธีร์ หญิงสาวเอ่ยเสียงแผ่วเมื่อเห็น คุณชายธีรภพก้าวเต็มฝีเท้ามาหยุดใกล้กับไหมฟ้า ดวงตาคมแกร่งจับไปที่ดวงตาไหวละลิก เขารับรู้ได้ว่าเธอกำลังรู้สึกไม่ดีกับความอึดอัดที่เกิดขึ้น ทว่าในตอนนี้ชายหนุ่มจำต้องละจากดวงตาหงเพื่อทำหน้าที่ในการมาร่วมงานครั้งนี้ก่อน สวัสดีครับคุณหญิง สวัสดีค่ะคุณชาย คุณหญิงรจนารับคำทักทายสุภาพจากชายหนุ่มด้วยใบหน้ายังคงแจ่มใส ผมและครอบครัวขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ วันนี้ผมมีของขวัญมามอบให้ด้วย ทางผู้ช่วยนำไปไว้ให้กับผู้จัดงานแล้วนะครับ ขอบคุณคุณชายนะคะ ที่มาร่วมงาน และอีฉันฝากกราบขอบพระคุณหม่อมนวลเพ็ญศรีด้วยค่ะ ยินดีครับ ผมต้องขอโทษด้วยที่มาช้า แม้เป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์ การมาผิดเวลานับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควร โดยเฉพาะกับผู้ที่สูงวัยกว่า ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ เต้ นี่หม่อมราชวงศ์ธีรภพบวรกิติอนันต์ นี่เตโชดม หลานชายของอีฉันเองค่ะ เจ้าภาพแนะนำหลานชายให้รู้จักกับคุณชายธีรภพอย่างเป็นทางการ จงใจข้ามหัวสุดาทิพย์อย่างไม่เห็นเงา ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณชาย เช่นกันครับ ชายสุขุมเอ่ยพร้อมยิ้มจางลับ คุณชายทานอะไรสักหน่อยไหมคะ อีฉันให้บริกรจัดมาให้ วันนี้ผมคงไม่สะดวกครับ พอดีมีธุระต้องไปจัดการต่อ อย่างไรผมคงต้องขอตัวนะครับ งานนี้เป็นเพียงทำตามคำขอของผู้เป็นย่าเท่านั้น หาใช่ธุระแท้จริงของชายหนุ่มไม่ เจ้าภาพในงานพยักหน้า ยิ้มรับคำลา คุณชายธีรภพหันมาจับมือบางหญิงสาวด้านข้าง ควงเข้ากับแขนแกร่งอย่างไม่สนใจสายตาและเสียงซุบซิบ ไหม ไปกับพี่ สิ้นคำคุณชายธีรภพผู้ตกเป็นเป้าสายตาของคนทั้งงาน หันเดินไปยังทางออก ตามด้วยเลขาและบอดี้การ์ด เต พายายไปด้านโน้นหน่อยสิลูก ครับ คุณยาย คุณหญิงรจนา เอ่ยเรียกหลานชายให้พาตนออกให้ห่างจากไฮโซเหยียดคนอย่างสุดาทิพย์ นี่เราน่ะ รู้จักหนูใหม่ด้วยเหรอ ครับ ออกตัวปกป้องเขาขนาดนั้น คงไม่ใช่แค่รู้จักกันธรรมดาหรือเปล่า คนสูงวัยรู้ทันหลานคนนี้จนได้ ก็อยากเพิ่มสถานะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คนที่พาหนูใหม่ออกไปด้วยน่ะ เราก็รู้จักเขาใช่ไหม มีใครบ้างไม่รู้จัก หากแต่ไม่คิดว่าโลกจะทั้งกลมทั้งแคบได้ขนาดนี้ แล้วยังไงล่ะ คำท้าทายคนชอบการแข่งขันผุดขึ้นในหัว พี่เต พี่เต เสียงตื่นเต้นตกใจของเปรมณี ดังมาก่อนเจ้าตัวจะเร่งฝีเท้ากระหืดกระหอบมาเกาะที่แขนพี่ชาย เมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้นะพี่เต เป เปเห็นคุณไหม ไปกับคุณชายธีรภพ เตโชดมเอ่ยแทรกคำขาดขาดหายหายของน้องสาวที่ยังหอบจนตัวไหว ใช่ เราจะทำยังไงอะ ไม่เห็นต้องทำอะไรนี่ แต่นั่นคุณชายธีรภพเลยนะพี่เต จะไหวเหรอ ในหน้าชายหนุ่มยังคงมีรอยยิ้ม เขาไม่หวั่นว่าคู่แข่งจะเป็นใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหัวใจหญิงสาว หากคนถูกเลือกคือเขา ต่อให้สิบคุณชายธีรภพก็ทำอะไรไม่ได้ รถมินิแวนสองคันถูกจอดรออยู่ คุณชายธีรภพและหญิงสาวขึ้นนั่งยังห้องโดยสารของรถคันแรก ส่วนอีกคันสำหรับเลขาและบอดี้การ์ด นี่เป็นครั้งแรกที่ไหมฟ้าเห็นความยิ่งใหญ่ในฐานะหนึ่งในสามของคุณชายตระกูลนี้อย่างเต็มตัว ไหมรู้จักกับผู้ชายคนนั้นเหรอ คุณเตน่ะเหรอคะ คุณชายธีรภพพยักหน้ารับ ดวงตาไม่บ่งบอกอารมณ์ใด คุณเตเป็นลูกค้าใหม่ค่ะ วันก่อนคุณเตกับน้องสาว ไปดูดวงที่บ้านไหมค่ะ อย่างนั้นเหรอ ค่ะ เออพี่ธีคะ เราจะไปไหนกันเหรอคะ หญิงสาวนึกสงสัย ไม่ใช่งานนี้หรอกหรือที่ชายหนุ่มตั้งใจชวนเธอมา พี่อยากพาไหมไปกินข้าวกับพี่ แต่พอดีพี่รับปากหม่อมย่าเอาไว้ ว่าจะมาร่วมงานนี้ก่อน เลยต้องให้กนกออนไปรับไหมมาเจอพี่ที่นี่น่ะ ชายหนุ่มจูบลงยังหลังมือบอบบางที่ตนกุมไว้ไม่ห่าง ให้ไหมไปรอที่ร้านก็สิ้นเรื่อง จะได้ไม่ต้องส่งชุดนี้มาให้ไหม เพราะต้องมารอพี่ที่งานนี้ไง ไหมเลยจำเป็นต้องใส่นะ ไม่อย่างนั้นเหตุการณ์เมื่อครู่สุดาทิพย์คงได้เหยียบเธอจมดิน เขารู้ว่าอาจเกิดเรื่องเช่นนี้กับเธอได้ ชุดนี้จะเป็นเกราะป้องกันคำดูแคลนได้เป็นอย่างดี อีกอย่างที่ที่จะไป พี่ต้องพาไหมไปเอง ที่ไหนล่ะคะ มืออุ่นประคองใบหน้างามเรียว ดวงตามืดลง แม้ในหน้ายังมีรอยยิ้ม เพนเฮาพี่ ไหมจำได้ไหม สีหน้าหญิงสาวซีดขาวพลัน ความทรงจำสุดท้ายในห้องนั้นสร้างบาดแผลให้กับเธอ พิธี ไหมไหมไม่ไปที่นั่นได้ไหมคะ เราไปทานข้าวกันที่อื่นก็ได้ นะคะพี่ธี อย่าพาไหมไปที่นั่นเลยนะคะไหมขอร้อง กิริยาหญิงสาวร้อนรนน่าประหลาด แต่เวลานี้ร้านอาหารน่าจะใกล้ปิดกันหมดแล้วนะ เป็นวันอื่นก็ได้นี่คะ แต่พี่เพิ่งได้อยู่กับไหมแค่ไม่กี่นาทีเองอะ หลังมือสากลูบไล้ท่อนแขนเนียนละมุน ดวงตาฉ่ำวาวับ สบตากลมไหวระลิก พี่ธีคะ อย่างนั้นไปที่วังพี่แล้วกันนะครับ พี่ให้นไกลกับบ่าวเตรียมอาหารไว้ให้ ไหมฟ้าพยักหน้ารับ ที่ใดก็ได้ในตอนนี้ขอแค่อย่าเป็นเพนเฮาส์ของชายหนุ่มเป็นพอ ไม่ถึงชั่วโมง รถหรูจอดเทียบยังโถงอาคารวังนโรธ คุณชายธีรภพลงจากรถก่อนจะหันไปจับประคองไหมฟ้าลงมายืนข้างตน ผมขอโทษนะครับนักไกลที่รบกวนตอนดึก หญิงสาวรู้สึกผิดไม่น้อย เพราะตนทุกคนจึงต้องวุ่นวาย ไม่เป็นไรครับคุณชาย อีกสักครู่อาหารก็คงจะพร้อมแล้ว ตั้งโต๊ะให้ผมในสวนแล้วกันนะครับ ผมจะไปรอ หญิงสาวถลาตามแรงจูงเข้าไปในสวน ยามนี้สวนกว้างมีเพียงเธอและเขา ส่วนบอดี้การ์ดเพียงดูแลอยู่โดยรอบ เพียงไม่นาน สเต็กเนื้อสันชั้นดีสำหรับสองที่ ถูกวางลงยังโต๊ะหินแกรนิตกลมสีดำ ขาโต๊ะและเก้าอี้เข้าชุดลวดลายงดงาม ไวน์แดงถูกรินเสิร์ฟ ก่อนบ่าวดูแลจะเดินหายเข้าไปในวัง ปล่อยให้ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นของทั้งสอง พี่ธีน่ะ ทานวันอื่นก็ได้ ไม่เห็นต้องเป็นวันนี้เลย คนอื่นต้องนอนดึกเลยนะคะ ก็ไหมไม่ยอมไปที่นั่น ไหมฟ้าเบี่ยงสายตาหลบ กลัวพี่จะทำอะไรไหมเหรอ แก้วไวน์ถูกยกดื่มขึ้นอย่างใจเย็น สเต็กตรงหน้ายังคงไม่มีการแตะต้อง มิใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ ครับ เพราะถ้าพี่จะทำอยู่ที่ไหน พี่ก็ทำได้ ให้ตายเถอะ นี่เขาพูดได้หน้าตาเฉย เออเราทานกันดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียน้ำใจคนทำอ่ะ ชายหนุ่มผ่อนคลายในท่าไขว้ขา นั่งพิดมองหญิงตรงหน้าในความขวยเขิน พิธีไม่ทานละคะ เย็นหมดนะ มาค่ะ ไหมตัดเนื้อให้จะได้ทานสะดวก ไม่ต้องหรอก ไหมทานเถอะ วันนี้พี่อยากดื่มแค่ไวน์น่ะ แขนเรียวหวังเอื้อมไปตัดชิ้นเนื้อย่างมีเดียมแร จำต้องหดกลับเมื่อเขาปฏิเสธช่วงเวลามื้ออาหาร ผ่านไปเพียงไม่นาน ไหมฟ้าก้มหน้าละเลียดเล็มอาหารในจานตัวเอง รวบมีดและส้อมเข้าหากัน ในขณะที่ชายหนุ่มนั่งจิบเครื่องดื่มสีเบอร์กันดีเพียงอย่างเดียว อิ่มแล้วเหรอ ค่ะ ไม่ถูกปากเหรอ กินแค่นิดเดียวเอง เขาถามพลางรินไวน์แดงในขวด ซึ่งเหลือไม่มากลงยังแก้วตนเองจนหมด อาหารอร่อยค่ะ แต่ไหมกินอยู่คนเดียวมันก็แปลกๆนะคะ แก้วไวน์ในมือถูกวางลง คุณชายธีรภพลุกจากเก้าอี้นั่งวินเทจเหล็กหนา เดินอ้อมมาด้านหลังหญิงสาว จับเบามือยังหัวไหล่มน ก่อนจะก้มเอ่ยคำ ไปครับ พี่พาไปเดินดูสวนนะ หญิงสาวลุกจากเก้าอี้ ท่านชายขยับเลื่อนให้อย่างสุภาพบุรุษ มือบางถูกมือใหญ่กอบกุมไว้แน่น จันทร์เต็มดวงบนท้องฟ้าโปร่ง ส่องสว่างกว่าทุกคืนในฤดูนี้ ทำให้เห็นความงดงามของสวนในวังเก่าแก่ชัดเจน ล่างสง่าโอบเอวคนตัวเล็กเพียงหลวมจนมาหยุดอยู่กลางสะพานเหนือสระบัว ไหมจำวันนี้ได้ไหม ไหมฟ้าพยักหน้า มีหรือเธอจะจำไม่ได้ วันนี้เมื่อสิบปีก่อน เป็นวันที่เธอเกือบโดนเพื่อนนักศึกษาด้วยการลุมข่มขืน และชายคนนี้มาช่วยเธอไว้ วันนั้นเป็นวันที่เขาและเธอได้รู้จักกัน ที่พี่อยากเจอไหมวันนี้ เพราะพี่อยากลบความทรงจำเดิมออกไปซะ พี่ธี พี่อยากสร้างความทรงจำใหม่ให้กับไหม น้ำเสียงทุ้มห้าวแตกผ้า แฝงมนต์สะกดล่อลวงใจ มืออุ่นประคองใบหน้างาม ท้องนิ้วสากลูบพวงแก้มนวลอย่างเอาใจ ดวงตาประกายวาวนั่นดุจหมาป่าในยามรัตติกาล หันหลังมาสิ พี่มีอะไรจะให้นะ เธอหันหลังให้ชายหนุ่มอย่างว่าง่าย เปลือกตากระพริบถี่แสดงชัดถึงความสงสัย เพียงอึดใจบางสิ่งถูกคล้องลงมายังคอระหง หญิงสาวก้มดูดวงตาเบิกกว้างขึ้นพัน ด้วยนี่คือสร้อยเพชรจี้รูปนกเขาแมว ถมประดับด้วยเพชรระยับทั้งตัว ชอบไหม ชายหนุ่มหันตัวจะกลับมา ไหมฟ้าจ้องใบหน้าหล่อเหลาด้วยความประหลาดใจ พี่ธีให้ไหมทำไมคะ แล้วไหมชอบไหม แน่แหละว่าเธอชอบ หากเขาให้ด้วยในโอกาสอะไร ค่ะ แต่พี่ธีตอบไหมมาก่อน พี่สั่งทำสร้อยเส้นนี้ ตอนพี่ไปเรียนที่อังกฤษ ก่อนที่เราจะเลิกกัน ประโยคชายหนุ่มดังเปลวไฟเผาหัวใจเธอ ขอบตากลมเอ่อล้นด้วยน้ำใส พี่ตั้งใจจะบินกลับมาเซอร์ไพรส์ไหม แล้วให้ในวันเกิด แต่สุดท้าย พี่ก็ไม่ได้ทำ ดวงตาหวานตรึงใจ บัดนี้อาบด้วยน้ำตา เขาเจ็บปวดเพราะเธอ ถ้าถามพี่ว่าพี่ให้ไหมทำไม ก็เพราะ สร้อยเส้นนี้เนี่ย มันเป็นของไหม ตั้งแต่แรกแล้ว พี่ธี ไหมขอโทษ หญิงสาวโผล่เข้ากอดชายหนุ่มแน่น ม่านน้ำตาไหลลินไม่หยุด เธอซุกซบอกแกร่ง เรื่องราวในวันนั้นพังความรักของเธอ และเป็นเธอเอง จำต้องทำลายหัวใจของชายคนนี้ ในขณะที่หญิงสาวปลดปล่อยความเสียใจ อีกทั้งความรู้สึกผิด ท่านชายที่กอดเธอไว้แน่น กลับมีใบหน้าชายแววร้ายกาจ มุมปากโค้งกระตุก ดวงตาอ่อนโยนลึกซึ้งเมื่อก่อนหน้า แปรเปลี่ยนเป็นดำทมิฬ หลุบมองเธออย่างไร้ความปราณี คืนนี้เขาจะลบภาพจำของเธอออกไปทั้งหมด และแทนที่ด้วยความทรงจำใหม่ให้กับเธอ ความทรงจำที่เธอจะฝังมันลงไปในทุกลมหายใจเข้าออก เรื่องราวต่อจากนี้ จะหลอกหลอนเธอทั้งยามตื่นและยามหลับ ทุกทรมานให้สาสมกับที่เธอทำไว้กับเขา ไม่ร้องไห้แล้วนะครับ คนดีของพี่ ชายหนุ่มแซงตีหน้ากลับมาดังเดิม มือท่านชายเกี่ยวน้ำตาออกจากพวงแก้มนวล หน้าเลอะหมดเลย เข้าไปล้างหน้าข้างในนะ เออไม่เป็นไรค่ะ ดึกแล้วไหมว่าไหมกลับดีกว่านะคะ ปลายคางมนถูกเชิดขึ้น รับจูบแผ่ว ก่อนคำหวานถูกเอ่ย คืนนี้ อยู่กับพี่นะ พี่ธีคะ ไหมไม่คู่ควร ไหมเป็นผู้หญิงใจร้าย แถมยังเป็นลูกของ คำแย้งถูกปิดสนิทด้วยปากหยัก วงแขนแกงกอดกระชับเธอแนบชิดกาย จูบรดร้อนดังสูบกลืนวิญญาณเธอ หญิงสาวอกใจเต้นรัว วาบหวิวไปกับจุ่มพิษของท่านชายคนนี้ วันนี้เธอรู้สึกดังตนเป็นซินเดอเรลล่า ใช่ เขาต้องการให้เธอคิดเช่นนั้น แต่ซินเดอเรลล่าของท่านชายธีรภพไม่เหมือนในนิทานชวนฝัน เพราะ เธอ จะไม่ได้กลับออกไปจากวังนรกแห่งนี้ เธอคิดผิดแล้วไหมฟ้า ที่เลือกมาที่นี่ในคืนนี้ หลุมพรางร้ายกาจล่อลวงเธอจนสำเร็จ จากคืนนี้ไป เธอตรงหน้าต้องเจ็บปวดอยู่ใต้ล่างเขา